สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูส้มสุยดาอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ใหม่ค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าคุณครูเนี่ยนะคะ ได้นำภาพขึ้นมาให้เด็กๆดูเนี่ยนะคะ เป็นภาพที่เกี่ยวกับเมืองไทยเรานะคะ ซึ่งจะมีวัดต่างๆนะคะ มีโบสถ์ มีวิหารต่างๆเลย แล้วก็สถานที่สำคัญที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูส้มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าหน่วยวันชาตินั่นเองค่ะ ประวัติและความเป็นมาของวันชาตินะคะ วันชาติเนี่ยนะคะ แต่ก่อนเดิมนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 24 มิถุนายนค่ะของทุกๆปี แต่ต่อมาได้ทำการยกเลิกและก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นวันที่ 5 ธันวาคมของทุกๆปีค่ะ ซึ่งวันชาตินะคะ จะเป็นวันที่เฉลิมฉลองของชาติไทยเรานะคะ แล้ววันชาตินะคะ ก็จะเป็นวันพ่อแห่งชาติด้วยค่ะ ซึ่งวันที่ 5 ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ ถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติค่ะ เนื่องจากนะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเปรียบเสมือนพ่อนะคะของแผ่นดินของปวงชนชาวไทยค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปดูพระราชกรณียกิจค่ะ พระราชกรณียกิจ เด็กๆอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมคะ พระราชกรณียกิจคืออะไรคะคุณครู คืออะไรคะคุณครูพระราชกรณียกิจนะคะ ก็หมายถึงการทำงานนะคะของ ในหลวงนะคะ หรือของราชวงศ์นะคะ ที่ได้ทำงานเพื่อชาวไทยเรานะคะ หรือเพื่อประสบนิกรชาวไทยของพระองค์นั่นเองนะคะ พระราชกรณียกิจก็หมายถึงงานที่ทำนะคะ งานที่พระองค์ทรงทำเพื่อคนไทยทั่วประเทศนะคะ ไปดูกันค่ะ โครงการแรกนะคะ ก็คือโครงการหญ้าแฝกค่ะ โครงการหญ้าแฝกเนี่ยนะคะ เป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เรานะคะทำขึ้นเพื่อประสบนิกรชาวไทย โครงการต่อมาค่ะ คือโครงการแกล้งดินนะคะ โครงการนี้นะคะจะช่วยทำให้ดินเนี่ยสามารถกลับมาเพาะปลูกได้ แล้วก็ทำให้ พืชผลต่างๆนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพระราชกรณียกิจต่อไปเลยนะคะ พระราชกรณียกิจต่อไปเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่านี่คืออะไรเอ่ย เอ๊ะคุณครูส้มได้ยินแล้วนะคะ เด็กๆบอกว่า เป็นเครื่องบินใช่แล้วค่ะ เครื่องบินอันนี้ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาที่เด็กๆมองเห็นบนฟากฟ้าลอยไปลอยมาอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเครื่องบินนะคะที่เป็นเครื่องบินไอพ่นนะคะ ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ พระองค์ทรงคิดนะคะ เพื่อประสบนิกรชาวไทยของพระองค์นะคะ ในการใช้โครงการฝนหลวงนะคะ เพื่อทำให้มีฝนตกต้องนอกฤดูกาลเนี่ยนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยอากาศมันจะร้อนมากๆ แล้วนะคะ ช่วงนี้ล่ะค่ะจะเป็นช่วงที่ทำให้นะคะ พืชผลต่างๆเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยได้ผลผลิตที่ดี เพราะอะไรเอ่ย เพราะฝนไม่ตกนะคะ โครงการฝนหลวงนะคะ พระองค์ทรงคิดขึ้นมาเพื่อให้น้ำนะคะ ตกลงมาจากฟากฟ้าเพื่อที่ เกษตรกรเนี่ยนะคะจะได้น้ำฝนเนี่ยไว้ไป ทำเกษตรให้พืชผักหรือแปลงนาของตัวเองเนี่ยนะคะ ได้ผลผลิตที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นโครงการที่นะคะช่วยเหลือประชาชนชาวไทยได้เยอะมากๆเลยนะคะ โครงการนี้ชื่อโครงการว่าฝนหลวงนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นโครงการช่างหัวมัน โครงการช่างหัวมันนะคะ เป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูส้มจะพาเด็กๆไปรู้จักคำว่ากตัญญูค่ะ กตัญญูรู้คุณนะคะ ต่อผู้มีพระคุณค่ะ เอ๊ะความกตัญญูคืออะไรเหรอครับ คุณครู ความกตัญญูนะคะเด็กๆ ความกตัญญูก็หมายถึงการแสดงออกซึ่งความรักค่ะนะคะ แล้วก็กตัญญูเป็นเครื่องหมายของเด็กดีนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเมื่อเรานะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เลี้ยงเด็กๆประคบประหงมมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ พอเด็กๆโตขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ เด็กๆก็จะต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อคุณมารดาและบิดา นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ เด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆโต เด็กๆจะต้องทำงานนะคะ เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ เพราะคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ก็จะชราลงค่ะ แล้วก็จะทำงานไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆทุกคนจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เพื่อที่จะได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ในยามแก่เฒ่านั่นเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าความกตัญญูค่ะ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ เด็กๆทุกคนจะต้องมีความกตัญญูนะคะ ต่อผู้มีพระคุณของเราทุกๆคนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าทุกๆคนเลยค่ะ เด็กๆจะต้องมีความกตัญญูรู้คุณนะคะ ความกตัญญูค่ะ เป็นการแสดงออกถึงความรักนะคะ เช่นอะไรคะ ตอนนี้เด็กๆก็กตัญญูได้นะคะ คือเด็กๆก็สามารถช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ล้างจานนะคะ ตากผ้า หรือจะเป็นการกวาดบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บของเล่นเข้าที่ทุกครั้ง นี่ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นเด็กดีได้แล้วนะคะ ที่สำคัญเลยที่เด็กๆกำลังนั่งเรียนอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนหนังสือก็เป็นเด็กดีที่มีความกตัญญูแล้วค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปรักษาสิ่งแวดล้อมกันค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเด็กๆค่ะ เด็กๆโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้เกิดมาอยู่ในบริเวณที่มีแต่สิ่งแวดล้อมที่ดีๆ เพราะเด็กๆเนี่ยนะคะ ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ที่อยู่รอบๆบ้านของเด็กๆนะคะ แล้วก็จะเป็นภูเขานะคะ ที่เด็กๆเนี่ยได้อยู่กันนะคะ เด็กๆก็จะมองเห็นเขามากมายเลย ซึ่งเด็กในเมืองเนี่ยไม่สามารถเห็นสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ให้สิ่งแวดล้อมนะคะ คงอยู่กับเด็กๆไปนานเท่านานเลยค่ะ ธรรมชาติเนี่ยนะคะ เขานะคะก็ต้องการคนดูแล เราเองก็ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมโดยการที่ทิ้งขยะนะคะ ลงถังขยะนะคะ ไม่ทิ้งขยะตามทางหรือว่าเดินขึ้นไปเล่นบนเขาหรือไปกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไม่เอาขยะไปทิ้งไว้ตามที่ต่างๆนะคะ เพราะจะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ เด็กๆก็ต้องช่วยกันนะคะ ทิ้งขยะลงถังขยะนะคะ แล้วก็อย่าลืมแยกขยะด้วยนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูส้มนะคะ อยากให้เด็กๆนะคะ มีส่วนร่วมในการเรียนรู้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ บอกวิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมต่อชุมชนของเด็กๆนะคะ มาคนละ1ข้อค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ พูดและอัดคลิปสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูในกลุ่มไลน์ห้องนะคะ การรักษาสิ่งแวดล้อมต่อชุมชนของเด็กๆมีอะไรบ้าง เช่นอะไรคะ การ ทิ้งขยะลงถังนะคะ หรือจะเป็นการอะไรคะ ลดน้ำต้นไม้นะคะ ก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมรอบบ้านของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะ หรือจะเป็นการที่เราเนี่ยนะคะ ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่า อันนี้ก็เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆเลย แค่นี้เองเด็กๆสามารถอัดคลิปแล้วก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังกันได้ในกลุ่มไลน์ของห้องเรานะคะ ค่ะ คุณครูรอรับชมคลิปของเด็กๆอยู่นะคะ เพื่อนๆก็รอรับชมคลิปของเด็กๆเช่นกัน สัปดาห์นี้คุณครูไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ